จะมีซีรีส์ on air เร็วนี้ครับ คือ Find Yourself ครับ หารักด้วยใจเธอครับผม
อืม ของ
อี เอ็ม เอส EarthMix Space ครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่าของผมก็เดี๋ยวจะมีนอกจากที่พี่เอิร์ธพูดไป ก็จะมี The Jungle ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็งานอีกอีกที่แบบอุ๊บอิบไว้ก็ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ฝากติดตาม เอิร์ทมิกซ์ ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกครั้งนึงค่ะกับเซรั่มกันแดดที่ดีที่สุดเลยนะคะของ
ครับ
L'Oreal นะคะ L'Oreal UVDefender Invisible Fluid ค่ะ บางเบากว่าเดิมนะคะคุณค่ะ บางเบากว่าเดิมถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ และอีก สี่ สูตรที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็ปังไม่แพ้กันนะคะ รับรองว่าแต่ละสูตรนะคะ สามารถช่วยปกป้องผิวของเราจาก ยู วี ได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะคะมาพร้อมกับส่วนผสมต่างๆค่ะ
ครับผม
ที่อัพผิวสวยของเรานะคะ ให้มีสุขภาพดีนะคะ ทั้งดูแลและปกป้องนะคะ อย่างที่น้องมิกได้บอกไป
นะครับผมแต่อย่าลืม่
ใช
นะฮะกันแดด L'Oreal UV Defender นะครับ
ใช่ แล้ว
Okay, and thank you everybody for international fans for coming today. Yes, okay.
Yeah, thank you so much. See you later.
Thank you. Hope to see you soon again.
You later.
Okay. Yes, okay.
ครับ แล้วก็ จะมีซีรีส์ on air เร็วนี้ครับ คือ Find Yourself ครับ หารักด้วยใจเธอครับผม
อืม ของ
อี เอ็ม เอส EarthMix Space ครับ ฝากด้วยนะครับ
อ่าของผมก็เดี๋ยวจะมีนอกจากที่พี่เอิร์ธพูดไป ก็จะมี The Jungle ครับ ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่เลยนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยครับ แล้วก็งานอีกอีกที่แบบอุ๊บอิบไว้ก็ฝากไว้ก่อนนะจ๊ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ฝากติดตาม เอิร์ทมิกซ์ ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากอีกครั้งนึงค่ะกับเซรั่มกันแดดที่ดีที่สุดเลยนะคะของ
ครับ
L'Oreal นะคะ L'Oreal UV Defender Invisible Fluid ค่ะ บางเบากว่าเดิมนะคะคุณค่ะ บางเบากว่าเดิมถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ และอีก สี่ สูตรที่ได้กล่าวไปข้างต้นนะคะ ก็ปังไม่แพ้กันนะคะ รับรองว่าแต่ละสูตรนะคะ สามารถช่วยปกป้องผิวของเราจาก ยู วี ได้เต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะคะมาพร้อมกับส่วนผสมต่างๆค่ะ
ครับผม
ที่อัพผิวสวยของเรานะคะ ให้มีสุขภาพดีนะคะ ทั้งดูแลและปกป้องนะคะ อย่างที่น้องมิกได้บอกไปช็อปวันนี้ค่ะคุณขาเพียงนะคะ